บ้านต้นข้าวกันแล้วครับนี่ สวยมาก ดูบรรยากาศครับ โอ้โหมีเปลให้นั่งด้วย บรรยากาศเป็นงั้น โอ้โห นี่ โค้งแล้ว คุณครับแล้ว come on come here นี่ครับ โอ้โหมีสระน้ำเป็นของตัวเองด้วยครับ นี่ ดีไหมดีไหมครับ โอ้ยบรรยากาศโอ้โหชิลมากครับ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเรามาลงเล่นน้ำกันนะโอเคไหมครับ บรรยากาศรอบบ้านครับโอ้โห ชิลมาก ชิลมากครับ สวยด้วย นี่ทุ่งนา สุดยอด อันนี้ใช่เลยครับ ถูกใจมาก โอ้ ว้าวขอเล่นด้วย
เอาเลิกกระโดดเลยนะ
เป็นไงบ้างขอถามความรู้สึกหน่อยครับว่าเป็นไงบ้างวันนี้ เป็นไงบ้าง เดี๋ยวดิ เอาพูดก่อน วันนี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้สนุก
สนุกและดีใจไหมที่มา
ดีใจ
โอ้ อ่ะเล่นเลย
พ่อครับใครดำน้ำถึงก่อนชนะ
ครับ โอเคดำเลยอ่ะ ว้าวเก่งว่ะเก่ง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  ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะ หนึ่ง โอ้เซียนเลย อาคุงมาเซียนเลย อ้าวโหกระโดด เล่นเลยเป็นไงมั่งชิวไหม ชิวไหม โอ้โหตีลังกาอะไรอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โหแล้วมันชิวๆเลยเนาะ ชิวๆไหม
อยากให้คุณพ่อมาจริง
ไปไม่ลึกไม่ลึก เออไปเลยไม่ลึกลุย เป็นไง ดีไหมอ้าวแล้วแว่นล่ะลูกแล้วแว่นล่ะครับ ชอบไหมครับลูก ดีไหมดีไหม ดีป่ะ เออ โอ้โหเท่จังเลยแม่ ลงด้วยเปล่า อาคงอ่ะยิ้มหวานก่อน มาเร็วมายิ้มหวานกันหนึ่งสอง หนึ่งสองเออ วันนี้เป็นไงบ้าง
ดีมากห้องดีมากเลยตอนนี้ยากำลังเขียวเอ้ยไม่ใช่ดิข้าวเออ
ห้องดี ข้าว กำลังมี
ใช่
แล้
แล้วก็
วที่สำคัญอาคงก็สนุกด้วยใช่ไหมดูดิดูดิเนี่ยดูดิเออ แล้วห้องเป็นไงบ้าง ห้องเป็นไงบ้างห้องดีสะอาดมากเลยครับแนะนำเลยครับโอ้ จากรีวิว ครับ ห้องน้ำโอเคเลยครับ outdoor สุดจัด
ห้องนี้ไม่มีทีวีนะ
นี่ สุดจัด
มีปลั๊ก
สนุกเปล่า
อยากได้เป็นตา
อ้าวเดี๋ยว วิวหลักล้านครับ โอ้ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหวานหน่อยเร็ว มาได้แล้ว พลิกมา สวยไหม ไปทางนู้นเลย อ่านมา อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย มีหมูกระทะด้วยเหรอ
ฮะ
โอ้โห แพงไหมเนี่ยชุดหนึ่งเนี่ย เท่าไหร่ โอ้โหชุดละ200เองแล้วแถมกินริมสระน้ำด้วยนะ ชอบเลยนะ
ราคาสมเหตุ
ชอบเลยนะแล้วห้องพักก็ดีนะ สะอาด ชอบเลย คือโดนใจเลยนะอย่างนี้เดี๋ยวมาอีกครับ